กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องจ๋า มันสะท้อนแสงเด้อ พัชชาก็เลยได้จับกล้องเอา ผู้ที่อยู่ทางใกล้และก็ทางไกล ทางใต้และก็ทางเหนือเนาะพี่น้องเนาะ ที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้ กราบสวัสดีพี่น้อง FC ทางยูทูบ และก็กราบสวัสดีพี่น้อง FC ทางเพจพัชชามายาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พัชชาสิพามาเฮ็ดพวงมาลัยดอกรักไหว้แม่พี่น้องจ๋า วันแม่เนาะจ้า คนที่หาดอกมะลิบ่ได้เนาะพี่น้อง ดอกพุดบ่ได้ สามารถใช้เป็นดอกรักแทน แล้วก็ออกมางามคือกันพี่น้องจ๋า มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า นี่พี่น้องจ๋า ตอนนี้พัชชาได้เตรียมไว้แล้วเด้อ อุปกรณ์ที่จะเฮ็ดพวงมาลัยดอกรัก พัชชาบ่ได้ห้อยให้เบิ่งเพราะว่าหยังพี่น้องจ๋า ดอกรักร้อยเสียบเสียบต่อกันซื่อๆจ้า ร้อยธรรมดา ร้อยแบบง่ายๆเลยเนาะ และก็ตัวนี้จะมีลวด ใช้ลวดเบอร์ 24 ในการห้อยพี่น้องจ๋า ถ้าลวดนี่จะสวยกว่าใช้ด้ายเด้อจ้า ห้อยอันนี้ประมาณ 32 ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ความยาวของดอกรักเนาะจ้า หลังจากนั้นก็ห้อยดอกรักไว้พี่น้อง สีแดงๆที่เห็นนี่คือมะม่วงหาวมะนาวโห่เด้อพี่น้องเด้อ พัชชาบ่มีดอกไม้ บ่มีดอกบานไม่รู้โรยพี่น้องจ๋า ก็เลยใช้ดอกอันนี้แทนเนาะจ้า ก็เลยใช้ดอกอัน <laughs> ก็เลยใช้หมากอันนี้แทนเนาะพี่น้องเนาะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ดอกรักเป็นหยังพัชชาคือเป็นกองแนวนี้ กองนี้ 10 ดอก 9 ดอก 8 ดอก 7 ดอกเด้อพี่น้องเด้อ ให้ลดหลั่นกันลงมาแบบนี้ เวลาเฮ็ดอุบะจะได้มีความสวยงามและเป็นพุ่มเนาะจ้า บัดนี้การเฮ็ดพวงมาลัยของเฮาก็บ่ได้ยากจ้า เอาดอกรักที่ห้อยใส่ลวดประมาณ 6 ถึง 7 แถว หรือว่า 6 ถึง 7 อันเนาะพี่น้องเนาะ มาเรียงใส่กันจ้ะ เรียงไปทางเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ เรียงไปทางเดียวกัน นี่ มาเรียงแนวนี้เลย ให้ลวดเหลือไว้ให้เฮาได้จับพร้อมเด้อพี่น้องจ๋า ให้เหลือลวดให้เฮาได้จับ เสียงก็จักเสียงหยัง เสียงหยังรบกวน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่หลายคนเนาะ พัชชาบ่ได้อยู่บ้าน อยู่นอกสถานที่ก็ต้องเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมให้ได้พี่น้องจ๋า หาแนวเฮ็ดหาแนวมา เสียงหมาก็พอแฮงพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เฮาสิเอาทั้งหกอันนี้มาพันเข้ากันพี่น้อง โดยการพันนี่เนาะ ให้พันแต่ทางเทิงตัวนี้ก่อน นี่ ลวดนี่ให้พันให้เข้ากันก่อนเนาะจ้า พันให้เข้ากัน หลังจากนั้นฝั่งนี้เฮาก็พันคือกันพี่น้องจ๋า ค่อยๆพันมาเรื่อยๆแบบนี้ ให้บิดไปทางเดียวกัน ถ้าบิดซ้ายให้ไปซ้าย บิดขวาให้ไปขวาเด้อพี่น้องเด้อ พัชชาสิบิดไปทางนี้ ให้ไปทางนี้เบิด กำไปเลย กำไปเรื่อยๆจ้ะ กำไปบิดไป กำไปบิดไป นี่ หรือว่าพี่น้องมีหมู่มีพวกก็ให้เขาเจ้าจับให้ มันจะง่ายเนาะจ้ะ เวลาบิดดอกไม้นะ นี่ บิดไปแนวนี้เรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋า เวลาเฮาบิดไปเนี่ยมันจะมีอยู่ที่บ่ท่อกันนะ ให้เฮาเอาออกโลดพี่น้อง เฮาบ่ต้องเป๊ะดอก ให้หยิบออกเลย ถ้าบ่ท่อกันก็ได้เนาะ บิดไปทางเดียวกันทั้งเบิดเลย หลังจากนั้นทางนี้ก็จับจุ้มเข้ากันจ้ะ โดยการพันเข้าหากันเนาะจ้ะ พันลวดเข้าหากันเบิดซุเส้นเลยเด้อจ้ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย เฮาก็เอาลวดสองฝั่งนี่มาพันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ พัชชาบ่มีคีมตัดลวดซ้ำ ลวดก็ยาวๆ เดี๋ยวตัดก่อน ตัดก่อน พอเฮาได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องจ๋า ตัวนี้ให้เฮาปะไว้ก่อน บัดนี้บ่ให้ไปจับไปบายไปต้องแล้ว บัดนี้สิ่งที่เฮาสิเฮ็ดก็คือตัวนี้ บัดนี้พี่น้องจ๋า อุบะ อุบะนี่ไผมีดอกบานไม่รู้โรยก็ใส่ดอกบานไม่รู้โรย หรือว่าจะมัดดอกข่าเอาก็ได้เด้อจ้ะ มัดดอกข่าจากดอกกล้วยไม้หรือกุหลาบก็ได้เนาะ พัชชาพลิกแพลงโดยการใช้มะม่วงหาวมะนาวโห่มาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ย้อนสีสันแล้วก็ความงามของมันเนาะ หลังจากนั้นก็สิจับนี่มาจุ้มใส่กันแนวนี้พี่น้องจ๋า เรียงลงมา เอาโต 10 ดอกวางไว้ก่อนจ้ะ โตเก้าดอกสิเอาอ้อมทั้งเบิดห้าอันเนาะ โตเก้าดอกนะ โต 10 ดอก โต 10 ดอกอันนึงจ้ะ นี่ เฮ็ดนี่จับไว้ก่อน อย่าเพิ่งมัด หลังจากนั้นเฮาก็เอาอ้อม เอาอ้อมแล้วก็ใส่ด้ายพี่น้องจ๋า ใส่ด้ายในการมัดเนาะจ้ะ สิเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างจักอันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า คนหลายมื้อนี้พัชชามานอกสถานที่ก็อยากตื่นเต้นจักหน่อยพี่น้อง บ่คืออยู่เฮือนเด้จ้ะ นี่ เฮาเรียงๆ มาแนวนี้แล้วก็เอาด้ายมัดให้จับไว้ แล้วก็ให้คนมัดให้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันจะได้ตรงเนาะจ้ะ พี่น้องจ๋า ตอนนี้เฮาก็ได้อุบะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะ พัชชาก็จะเอาอุบะมาผูกใส่กับตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวนี้นะบ่มีอุปกรณ์ บ่มีดอกไม้มาเฮ็ดพี่น้องจ๋า แต่พัชชาก็จะพลิกแพลงเอาเนาะ โดยการใช้เป็นโบใบตองใส่เอาเนาะจ้ะ นี่มัดเข้าไปเลย มัดเข้าไปให้แน่นๆ บ่ให้ดิ้นได้พี่น้องจ๋า ตัดกรรไกรออก กรรไกรตัดได้ ส่วนเกินออก ใช้เป็นลักษณะแบบนี้ บัดนี้ พอได้แบบนี้แล้วหม่องนี้มันบ่งาม เฮาเฮ็ดแนวใด บัดนี้พัชชาก็จะใช้โบเนาะจ้ะ ในการเฮ็ดเนาะ พี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเตรียมใบตองมาเนาะจ้ะ พับทบเข้ามาแนวนี้เนาะ สิเฮ็ดเป็นโบเนาะจ้ะ พับทบเข้าทั้งสองข้างเด้อพี่น้องเด้อ ข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็ใส่แม็กแม็กไว้เนาะจ้า นี่จ้ะ หลังจากนั้นก็ตัดส่วนเกินออกเนาะพี่น้องเนาะ นั่งก่อนเด้อ
มึงตัดเสียงกูออกอยู่บ่นี่
บ่ เสียงก็เข้าไปเบิด <laughs> บ่ตัดออก หมู่มาหาพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็จับย่อเข้าบัดนี้
ตัดเสียงกูออก
จับย่อเข้าแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ย่อเข้า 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 นี่จ้ะ ย่อเข้าแบบนี้แล้ว แล้วก็ใส่ด้ายมัดเด้อพี่น้องจ๋า ใส่ด้ายมัดไว้เนาะ นี่ ย่อเข้าไปแนวนี้จ้ะ แล้วก็ใช้ด้ายมัดไว้ให้เรียบร้อย แล้วเฮาก็สิเอามาติดใส่นี่เนาะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า มาลัยไหว้แม่เนาะจ้ะ มาลัยดอกรักแบบง่ายๆ เด้อ พัชชาบ่มีอุปกรณ์หยังพี่น้องจ๋า คันมีอุปกรณ์หยังก็สิงามกว่านี้อยู่เนาะจ้ะ แม้กระทั่งดอกไม้ก็บ่มี ก็ประยุกต์ใช้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ใส่เอาเนาะจ้ะ ส่วนตัวนี้เฮาก็ดัดเอา อยากได้เป็นวงกลมหรือวงรีเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวรูปแบบพวงมาลัยแล้วก็บ่มีน้ำฉีด บ่มีน้ำพรมเด้อจ้ะ ตัวนี้ก็ใช้ด้ายมัดใส่กันไว้จ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ อันนี้เป็นแบบง่ายๆ แบบเร่งด่วนพี่น้องจ๋า ไผก็สามารถเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องจ๋า หากเสียงรบกวนเสียงดัง หรือว่าพัชชาสอนบ่เข้าใจบ่รู้เรื่องอะไรก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า งามบ่จ้า พี่น้องจ๋า ไปแล้วเด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า